อเมริกาหนาวตายพุ่ง เซ่นลมวนขั้วโลก ออสเตรเลียร้อนทั้งเดือนทุบสถิติ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ BBC รายงานสภาพอากาศรุนแรงสุดขั้วในสองฝั่งโลก เริ่มจากทางฝั่งเหนือเส้นศูนย์สูตร ปรากฏการณ์ลมวนขั้วโลก หรือ โพลาร์ วอร์เท็กซ์ ที่ทำให้อากาศแถบมิดเวสต์และตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาหนาวเย็นยะเยือกที่สุดในรอบหลายสิบปี ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย 21 ราย ประชาชนชาวอเมริกัน 90 ล้านคน หรือ 1 ใน 3 ของสหรัฐอเมริกา ต้องเผชิญสภาพอากาศหนาวเย็นติดลบ ในระดับ -17 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่า และชาวอเมริกัน 250 ล้านคนทั้งหมด ต่างรับรู้ถึงสภาพอากาศลมวนขั้วโลก แม้สำนักงานอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าสภาพอากาศจะพลิกผันมาอบอุ่นเหนือระดับปกติในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ แต่กลุ่มคนที่ยังเสี่ยงภัยหนาวยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะคนเร่ร่อน เช่น หญิงอายุ 60 ปี ถูกพบเสียชีวิตเพราะหนาวตายอยู่ในบ้านร้าง เมืองโลเรน รัฐโอไฮโอ โรงพยาบาลในชิคาโกมีคนไข้ราว 50 ราย ที่มีอาการเนื้อเยื่อถูกทำลายเพราะความเย็นจัด และอาจจะต้องตัดอวัยวะ ครึ่งหนึ่งของคนไข้เหล่านี้เป็นคนเร่ร่อน ส่วนบางรายถูกพบตายขณะเดินทางจากบ้านไปไม่ไกล ส่วนที่ทางฝั่งใต้เส้นศูนย์สูตร สำนักงานอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลีย แถลงผลการบันทึกอุณหภูมิทั่วประเทศในเดือนมกราคม พบว่าเฉลี่ยแล้วเกินกว่า 30 องศาเซลเซียสเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มีการบันทึกสถิติมา คลื่นความร้อนส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทุบสถิติทั้งระยะเวลายาวนานและความร้อนในแต่ละวัน สาเหตุหลักเกิดจากความกดอากาศสูงในทะเลแทสมัน ทางใต้ของประเทศ ที่ปิดกั้นแนวประทะอากาศเย็น และปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 องศาเซลเซียส ในช่วง 100 ปีมานี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ